คำวัดโดยพระธรรมกิติวงศ์เรื่องเจ้ากรรมนายเวร ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ไปให้แก่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรในคำกรวดน้ำข้างต้นนี้ หมายถึงบุคคลสองพวก คือพวกหนึ่งเป็นผู้ที่มีกรรมมีเวรติดตัวไป กล่าวคือ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ได้ทำความชั่วไว้ ตายไปจึงได้รับผลเป็นทุกข์อยู่ในภพภูมิที่ตนเกิดเช่นนรกเปรตเป็นต้น อีกพวกหนึ่งคือผู้ที่เคยผูกเวรจองกรรมกันไว้ เช่นเคยฆ่ากันไว้เคยฉ้อโกงกันไว้เคยผิดใจกัน หรือเคยอาฆาตกันไว้ ทั้งสองพวกนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร การกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับ ส่วนบุญที่ตนทำ ด้วยนี้ถือว่าเป็นการให้อภัยแก่กัน จึงได้หมดเวรหมดกรรมกันไป และเป็นการแสดงน้ำใจที่กว้างขวาง ของผู้ที่ทำบุญกรวดน้ำด้วย